สวัสดีครับผมอยู่กับนาที RRsuperbike เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะบอกว่าเป็นสาย กึ่ง touring ใช่ไหมเข้ามาใหม่นะฮะก็เป็นเจ้า CB ห้าร้อย F นะครับผมคันนี้ก็มันแล้วแต่คนชอบว่าเขาจะแต่งเป็นแนวไหนบางคนจะแต่งเป็นแนว motard บ้างบางคนก็แต่งเป็นใส่ปิ๊บใส่ touring บ้างนะฮะ แต่ผมผมชอบสปอร์ตเหมือนเดิมโอเคครับคันนี้ก็ สีนี้ ไม่ค่อยเห็นนะ ก็พอดีได้มาคันนี้สวยมากครับก็ยังไงเดี๋ยวชมรูปร่างก่อนครับผม รวมๆแล้วสวยมากครับ ไม่มีล้มไม่มีชนเลยนะฮะตำหนิไม่มีแล้วคันนี้ โอเคครับผมคันนี้ก็เป็น ชิวหน้านะฮะของ เค ทู นะฮะของแต่งนะครับ จัดเป็นของแต่ง เค ทู มีมือมือเบสมือคลัตช์มานะฮะกระจกปลายแฮนด์แถมให้ไปเลยนะฮะขี้เกียจถอดเหมือนเดิมครับผม กุญแจมีสองดอกให้อีกดอกอยู่ในอยู่ที่ร้านนะฮะผมได้พกมาด้วยมีครอบ ถังอ่า เครื่องก็ท่อก็เป็นท่อเดิมไล่ slip-on มาออกเป็นยูชิมุระตัว ยู เอส เอ นะฮะปลายยาวนะครับสีอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย สีรุ้งไทเทไม่ใช่เนาะไม่ใช่สีไทเทโอเคเป็นสีรุ้งแล้วกันนะฮะ ก็รวมๆแล้วก็ สวยฮะ ยางเต็มๆนะฮะใช้งานได้อีกยาวโซ่สเตอร์เต็มๆมีอะไรอีก ไม่มีเลยโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ มีการอ๋อมีการหม้อน้ำแต่งด้วยโอเค อ่าคันนี้มาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับก็ถือว่าไม่เยอะมากนะฮะขับได้อีกยาวๆนะก็จะ service ใหญ่นะครับโอเคครับฟังเสียงกันเลย
เต็ม
ขอโทษทีฮะเมื่อกี้มันมือก็ลั่นนะฮะมือลั่น
หามาก
ก็แบบดังนุ่มๆนะแต่ผมลองเบิ้ลดูนะ ประมาณห้าพันรอบสัก เครื่องแน่นมากฮะ ไงก็เอามองหน้าผมนะฮะ มีคนมองหน้าแล้วนะฮะ ออกรถจบที่ประมาณ เก้าพัน บาทนะฮะ ผ่อนประมาณ ผ่อนประมาณไม่เกิน สามพัน ประมาณนี้เพราะยืดได้หกสิบงวดเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะ ก็ถ้าท่านได้สนใจก็ติดต่อทางเพจนะ RRsuperbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ได้เลยนะฮะผมก็คันนี้ได้ไปก็ คุ้มๆครับรถใหม่ๆนะฮะก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เนี่ยครับได้ท่อลั่นไปใบหนึ่งฮะ สาย touring หาปิ๊บใส่สักใบสองใบสามใบฮะก็คือจบแล้วนะฮะขับยาวๆครับต่างจังหวัดไงฝากเจ้า CB ห้าร้อย F คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ